สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมรถเล็กนะครับ เป็นรุ่น B2440S นะครับ รถขนาด 24 แรงนะครับ ตัวนี้ก็โฉมปัจจุบันนะครับ รถปี 63 นะครับ ปลายปี 63 สภาพเดิมๆ รถสวยใช้งานน้อยนะครับ 400 ชั่วโมง นี่ลองดูนะครับ 460 ชั่วโมงเดิมๆนะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพค่อนไปทางรถใหม่นะครับ ยางหน้าก็สภาพดีนะครับ ซีล้อหน้ายังไม่เคยเปิดนะครับ เนื้อตัวเดิมๆไม่เคยแกะ ใบดงใบดันเดิมๆ อันนี้ติดใบดันเป็นของตาช้างมานะครับ คานบนนะครับ ยางหลังก็สวยๆนะครับ เบาะเดิมนะครับ ชุดพลาสติกอะไรต่างๆ ไม่มีแตก สติกเกอร์เตียงสติกเกอร์นะครับ ยังอยู่ครบนะครับ ยังติดอยู่ครบนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายไม่มีแตกนะครับ เดิมๆ ท้ายก็เดิมๆ ยังไม่เห็นจุดรั่วซึมนะครับ ก็รถยังใหม่อยู่เนาะ 400 ชั่วโมง รถเล็กครับ ใช้งานไม่หนัก นี่ติดใบดันตาช้างมาด้วยนะครับ สีเดิมๆทั้งหมดนะครับ ยังไม่เคยแกะอะไรเลยนะครับ รถสภาพดี เครื่องยนต์ก็ติดง่ายนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยปกตินะครับ ตัวนี้ power นะครับ น้ำหนักปกติ น้ำหนักคลัตช์นะครับ น้ำหนักเบรกปกติ ระบบเกียร์นะครับ หน้า 9 หลัง 3 ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ถือว่ารถยังสภาพใหม่อยู่นะครับ รถปี 63 ใช้งาน 400 ชั่วโมง เดิมๆนะครับ ยางหน้ายางหลังก็เดิม คันนี้มีใบดันหน้านะครับ แล้วก็ให้เป็นเครื่องตัดหญ้าใหม่ด้วยนะครับ ราคาเปิดไปที่ 279,000 บาทนะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อม สำหรับ ชาวสวนทุเรียนนะครับ พื้นที่แคบๆนะครับ เอาไว้ตัดหญ้านะครับ เผื่อดันอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ รถสภาพใหม่ๆนะครับ ถ้าสนใจติดต่อได้นะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ เบอร์โทร 0634539224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ